สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัทก็จะมาตอบคำถาม FC เนาะค่ะ เกี่ยวกับการจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้งเนาะค่ะ ซึ่งมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นสงสัยเนาะค่ะ ก็เลยถามนัทมาเนาะค่ะ ก่อนไปฟังเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปเวลานัทโหลดคลิปลงเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะค่ะ ฝากชมโฆษณาให้นัทแหน่เด้อจ้ะ เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ มี FC ท่านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นได้ถามนัทมาว่า ระหว่างที่จุดธูปจะไปไหว้กลางแจ้ง แต่ธูปลุกอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้ทุกครั้งต้องทำอย่างไร จะดับได้ไหม แล้วเอาไปขอขมากลางแจ้งมีผลอย่างไรคะ ค่ะ นัทก็อยากจะบอกว่าการเริ่มต้นจุดธูปก่อนกล่าวคำขอขมากรรม ถ้าลุกเป็นเปลวไฟบ่เป็นหยังเด้อจ้า ให้เฮาสะบัดธูปเป็นควันไหม้ปกติธรรมดาค่ะพี่น้อง แล้วเสร็จแล้วเฮาจั่งค่อยกล่าวคำขอขมากรรมเนาะค่ะ แต่จู่ๆขณะที่เราขอขมากรรม ขณะที่เราทำพิธีแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า จู่ๆเกิดลุกขึ้นเป็นเปลวไฟ อันนั้นถือว่าทำบ่ผ่านเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากที่เรากล่าวคำขอขมากรรมเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปปักลงดินเนาะค่ะพี่น้องกลางแจ้ง ถ้าเกิดว่าจู่ๆเกิดธูปลุกขึ้นเป็นเปลวไฟ อันนั้นก็ถือว่าบ่ผ่านคือกันค่ะพี่น้องจ๋า หรือธูปไหม้ไม่หมด ก็ทำไม่ผ่านเช่นกัน แต่ในกรณีนี้ที่ท่าน FC ได้ถามนัทเข้ามาเนาะค่ะ อันนี้บ่เป็นหยัง เพราะว่าเป็นการเริ่มต้นทำพิธี เป็นการเริ่มต้นจุดครั้งแรกเนาะค่ะ ซึ่งจุดครั้งแรกเลยเป็นเปลวไฟ อันนั้นมันเป็นเปลวไฟอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านัทเฮ็ดก็เป็นเปลวไฟ เพราะว่านัทจุดมันเป็นเปลวไฟขึ้นเลยค่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็สะบัดให้เป็นควันปกตินะคะพี่น้อง ก่อนเฮาสิกล่าวคำขอขมากรรมเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าขณะที่เฮาเฮ็ดพิธีนั่น จู่ๆมันลุกขึ้นเป็นเปลวไฟนะคะ แบบนั้นล่ะค่ะ ถือว่าทำไม่ผ่านเนาะค่ะ เฮาต้องทำใหม่ แต่การทำใหม่นั้น อย่าทำในวันเดียวกันเนาะค่ะ ให้เว้นระยะจัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ หรือถ้าเฮารอบ่ไหวก็ 2-3 วันค่อยทำใหม่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นัทก็เลยเอาธูปมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่านัทเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะ ที่นัทเข้าช่องนี้บ่ได้ แล้วนัทไปสร้างช่องใหม่ แต่ว่าตอนนี้นัทยกเลิกช่องใหม่แล้วเนาะค่ะ นัทก็เลย คลิปมันก็เลยยกเลิกไปนำนะคะพี่น้องจ๋า นัทก็เลยมาเฮ็ดให้ใหม่ พอดีมี FC ถามเข้ามาเนาะค่ะ นัทก็เลยมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ธูปที่นัทใช้ นัทใช้แบบเป็นสีนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่านัทใช้เบิดแล้ว บ่ทันได้ไปซื้อมาใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง นัทได้ธูปของเพื่อนฝรั่งที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ แต่ว่าเพื่อนฝรั่งเพิ่นให้มาก็ให้แบบเป็นสีสันมาล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งธูปมันเป็นสีดำอะค่ะพี่น้องจ๋า นัทก็บ่ได้ใช้ไหว้เนาะค่ะพี่น้อง นัทใช้แบบว่าธูปแบบว่าจุดเวลาดับกลิ่น เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะพี่น้อง กลิ่นปลาลงปลาร้า นับดับกลิ่น เพราะว่าธูปนี่เป็นธูปหอมค่ะ แต่ว่าเป็นสีดำ นัทบ่ได้ใช้ไหว้อีหยังเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เพียงแต่ว่านัทใช้จุดดับกลิ่นในบ้านนะคะพี่น้อง หอมมากๆเลยค่ะพี่น้อง ดับกลิ่นเวลาเฮาเฮ็ดอาหารกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ กลิ่นมันแฮง กลิ่นอาหารบ้านเฮามันแฮง นัทก็เลยใช้ธูปนี่แทนนะคะพี่น้องจ๋า ก็ Natta ก็เอาธูปตัวนี้มาเพราะหยัง เพราะว่ามาให้พี่น้องคลายข้อสงสัยเนาะค่ะ การจุดธูป 16 ดอก เคยมีคนถามมาเนาะค่ะว่า จุดแบบไหน ไหม้แบบไหนถึงทำผ่านเนาะค่ะพี่น้อง Natta ก็เลยจะบอกว่า ธูปไหม้ตั้งแต่หัวธูปค่ะพี่น้อง ไหม้มาฮอดโตธูป มาฮอดโตธูปนี่เด้อค่ะพี่น้อง แสดงว่าผ่านเนาะค่ะพี่น้อง จุดธูป 16 ดอกแสดงว่าผ่าน บ่จำเป็นต้องให้ไหม้มาฮอดไม้เด้อค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องให้ไหม้เบิด ไหม้เบิดหมายถึงว่าไหม้จากหัวธูปมาหาโตธูปเนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ไหม้เบิดเนี่ยค่ะพี่น้อง แสดงว่าทำผ่าน บ่จำเป็นต้องไหม้ตั้งแต่หัวธูปมาหาสุดธูปแล้วค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องรอขนาดนั้นเนาะค่ะ ไหม้ประมาณนี้ถึงนี้ก็พอ ก็แสดงว่าเราจุดธูปผ่านเนาะค่ะ เอาเป็นว่าเข้าใจเนาะค่ะ เพราะว่ามี FC หลายๆท่านเพิ่นบ่เข้าใจเนาะค่ะ บ่รู้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็สามารถถามได้ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะพี่น้อง Natta ยินดีให้คำตอบเนาะค่ะ แล้วก็ FC ท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้ง บ่ต้องกังวล บ่ต้องอายเนาะค่ะ ถ้าบ่เข้าใจหม่องใด คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เนาะค่ะ เดี๋ยว Natta ตอบให้เนาะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือจุดธูปตั้งแต่หัวธูปมาหาโตธูป ก็แสดงว่าทำผ่านเนาะค่ะ แต่จู่ๆธูปที่ไหม้เป็นควันจู่ๆมาถึงนี้แล้ว จู่ๆเกิดลุกขึ้นเป็นเปลวไฟ นั่นแสดงว่าทำไม่ผ่านเนาะค่ะ แสดงว่าฤกษ์ไม่ดีแล้ว เราต้องหยุดทำ แล้วก็ทำวันหลังเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้เว้นระยะจัก 2-3 มื้อก็ได้ค่ะ ถ้ารอบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้อง หรือ 2-3 อาทิตย์ค่อยเฮ็ดใหม่ก็ได้ค่ะพี่น้อง ธูป 16 ดอกกลางแจ้งเนาะค่ะ แต่สำหรับจุดธูป 36 ดอกกลางแจ้งก็ให้รอ ทำแล้วครั้งหนึ่งก็ให้รอหลัง 6 เดือนเนาะค่ะ แล้วค่อยเฮ็ดใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็เนี่ยแหละค่ะ Natta ก็มาคลายข้อสงสัยเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกนะคะ สำหรับ FC ท่านนี้ที่ถาม Natta มาเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดครั้งแรกบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าครั้งแรกเฮาจุดมันต้องเป็นเปลวไฟอยู่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า บ่ต้องกังวลเนาะค่ะ บ่ต้องกังวลในจุดนั้น ก็แค่สะบัดธูปให้มันเป็นควันไหม้ปกติธรรมดา แล้วค่อยกล่าวคำขอขมากรรมเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่อยู่ๆเฮากล่าวคำขอขมากรรมแล้วจู่ๆเกิดลุกขึ้นเป็นเปลวไฟ แบบนั้นถือว่าบ่ผ่านเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากที่เฮากล่าวคำขอขมากรรมเสร็จแล้ว แล้วไปปักธูปลงดิน แล้วจู่ๆเกิดลุกเป็นเปลวไฟ ทั้งที่ธูปไหม้ไม่หมด อันนั้นก็ถือว่าบ่ผ่านคือกันค่ะ ต้องเฮ็ดใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็มี FC ท่านนี้เนาะค่ะ ป่วยเรื้อรังเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยถามว่าถ้าจุดธูป 36 ดอกไปแล้วจะได้ผลดีอย่างไรบ้าง มันจะหายบ่เนาะค่ะ ประมาณนี้ ก็ซึ่งเพิ่นก็ป่วยมาโดนเนาะค่ะ ป่วยเรื้อรังบ่หายจักเทื่อเนาะค่ะ Natta ก็เลยอยากจะแนะนำว่าการจุดธูป 36 ดอกก็ ดีนะคะพี่น้อง ก็ดี ถามว่าดีบ่ ดีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถามว่าจุดแล้วจะหายป่วยเรื้อรังไหม มันก็บ่ได้หายป่วยเลยเนาะค่ะ จุดแล้วอาจจะเป็นการแบบว่ากล่าวคำขอขมากรรม อาจจะเฮ็ดให้แบบทุเลาลง อาจจะเฮ็ดให้ดีขึ้น แต่มันก็บ่ได้หมายถึงว่าหายขาดเลยเนาะค่ะ ป่วยเรื้อรัง ไปหาหมอรักษาที่ไหนก็ไม่หายเนาะค่ะพี่น้อง ไปหาหมอทางใดก็บ่หาย หาทุกวิถีทางเนาะค่ะ ก็บ่หายเนาะค่ะ ซึ่งตามความเชื่อโบราณเฮาเนาะค่ะ กะโรคที่เรื้อรัง โรคที่เฮาป่วยเรื้อรังก็คือโรคเวรโรคกรรมเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เฮาก็ต้องอาศัยแบบว่าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เป็นที่พึ่งทางใจของเรา ก็คือพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เป็นการไปไหว้บนบานศาลกล่าว หรือว่าจุดธูปขอขมากรรมเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ากรรมตั้งแต่อดีตชาติที่เราทำไว้เนาะค่ะ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดมามากน้อยหลายแค่ใดเนาะค่ะ ซึ่งกรรมอันนี้ก็คืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเนาะค่ะ ทั้งมีตัวตนแล้วก็ไม่มีตัวตน ซึ่งไม่มีตัวตนก็คือเฮาอาจจะไปเฮ็ดอิหยังไว้ตั้งแต่อดีตชาติเนาะค่ะ เจ้ากรรมนายเวรเพิ่นก็เลยมาจองเวรจองกรรมด้วยการพยาบาทอาฆาตเบียดเบียนเรา ทำให้เรามีโรคภัยนะคะ เบียดเบียนเฮาทุกวิถีทางเนาะค่ะ หรือเบียดเบียนเราไม่ให้ชีวิตเราราบรื่น ทำให้ชีวิตเราติดขัดหลายๆ อย่างเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนั้นคือเจ้ากรรมนายเวรแบบไม่มีตัวตนเนาะค่ะ หรือเราไปบนบานศาลกล่าว หรือเราอาจไปสาปแช่งใครเขาไว้เนาะค่ะ แล้วก็มาเบียดเบียนเฮ็ดให้เฮาเนี่ยบ่มีความสุข เฮ็ดให้ชีวิตเฮาเนี่ยตกทุกข์ได้ยากเนาะค่ะ เฮ็ดอิหยังก็บ่ราบรื่น บลาบลาบลาเนาะค่ะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะค่ะ เกิดขึ้นกับชีวิตเฮาเนาะค่ะ ส่วนเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตนก็คืออาจจะเป็นศัตรูของเราเนาะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อน หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆ เนาะค่ะ อาจจะแบบ เฮาอาจจะแบบโดนกลั่นแกล้ง หรือว่าโดนใส่ร้าย หรือว่าโดนทำร้ายร่างกายเนาะค่ะ อันนั้นก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรแบบมีตัวตนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เฮาอาจจะแบบว่าโดนหมั่นไส้จั่งซี้นะคะพี่น้อง อันนั้นคือแบบว่าเจ้ากรรมนายเวรแบบเป็นตัวตนเนาะค่ะ คือเขาบ่มักเฮา เขาซังเฮา เฮาเฮ็ดดีส่ำใดก็ถูกซัง เฮ็ดดีส่ำใดก็โดนกลั่นแกล้ง เฮ็ดดีส่ำใดก็บ่เห็นผลงานของเฮา อันนั้นคือเจ้ากรรมนายเวรแบบมีตัวตนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ นัทก็เลยมาเว้าอธิบายให้ฟังเนาะค่ะว่าเจ้ากรรมนายเวรแบบมีตัวตน แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรแบบไม่มีตัวตนเป็นอย่างไรเนาะค่ะ แล้วก็โรคที่เราเจ็บป่วยมาแบบเรื้อรังมันไม่หายสักที ตามความเชื่อโบราณก็คือโรคเวรโรคกรรมนั่นเอง สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือ การขอขมากรรมเนาะค่ะ มีการจุดธูปขอขมา ซึ่งขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร อาจสิบ่ได้หายขาดค่ะโรคนี้ แต่ว่าพอแต่เฮาเฮ็ดแล้ว มันเฮ็ดให้เฮาสบายใจ แล้วก็อีกอย่างเฮาได้ เอ่ยคำขอขมากรรมนะคะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้โรคนั้นนะคะที่เบียดเบียนเฮาน่ะ เขาก็จะเริ่มปลดปล่อยให้เฮา สิ่งที่เฮาเป็น เฮาเจ็บปวด มันก็สิได้เบาบาง สิได้หายทรมานนะคะพี่น้องจ๋า แต่มันไม่ได้หายขาด ถ้าเฮาอยากหายขาด อยากให้หายทรมาน เฮาต้องทำบุญค่ะพี่น้อง ทำบุญทำทาน ไถ่ชีวิตโคกระบือเนาะค่ะพี่น้อง ปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งถ้าเฮาปล่อยหอยขม ปล่อยความทุกข์เนาะค่ะพี่น้อง ปล่อยปลาหมอ ปล่อยปลาไหล หรือว่าปล่อยปลาที่เขาขายตามตลาดนะคะพี่น้อง ปล่อยปลาหน้าเขียงจะดีที่สุดค่ะพี่น้องจ๋า ชีวิตเราจะได้ไม่ติดขัด หรือว่าชีวิตเฮาอันใดบ่ดีก็สิได้ราบรื่นเนาะค่ะพี่น้อง ปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทานก็คือว่าซื้อปลาที่เขาขายตามตลาดที่เขาสิซื้อไปฆ่านะคะพี่น้อง ซื้อเขาไปปล่อย ปล่อยชีวิตเขานะคะ ให้เขาพ้นจากความทุกข์ ปล่อยให้เขาพ้นจากการถูกฆ่านะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ จะได้บุญมากๆเลยค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ นัทขอแนะนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็สิ่งที่เฮาแบบว่าเฮ็ดได้โดยบ่ต้องแบบว่าเสียเงินก็คือการทำทานแบบไม่ต้องเสียตังค์ สิ่งที่เฮามีอยู่ เฮาอยากแบบว่าแบ่งปัน อยากทำทานเนาะค่ะ ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ทำแล้วไม่เดือดร้อนทั้งตัวเราแล้วก็ผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง ทำด้วยความตั้งใจ แล้วก็ทำได้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วก็จะได้ทั้งความสุข แล้วก็ได้บุญเต็มๆนะคะ เพราะว่าเราทำไปแล้ว แล้วเรามีความสุขใจเนาะค่ะ บุญนั่นก็จะได้แบบเต็มๆนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็การไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาจะเฮ็ดบ่เนาะค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วเนาะค่ะ สวดมนต์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็หลังจากที่เฮาอุทิศแล้ว เฮาแผ่เมตตาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กรวดน้ำลงดินเนาะค่ะ แผ่อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะ แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับโรคภัยที่มาเบียดเบียนเฮานะคะ โรคเฮาเป็นโรคอิหยัง ถ้าสมมุติว่าเฮาเป็นโรคมะเร็ง หรือเป็นไทรอยด์เป็นพิษ หรือว่าเป็นโรคอิหยังบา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 เนาะค่ะพี่น้อง ให้เอ่ยชื่อโรคนั้นขึ้นมาเนาะค่ะ แล้วก็ขออุทิศบุญกุศลให้กับโรคมะเร็งที่ทำร้ายร่างกายเรา ที่ทำให้เราเจ็บปวดทรมานนี้ ขอให้ทุเลาลง ให้เฮาเว้าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ให้เฮาเว้า แล้วก็แผ่บุญบารมีเนาะค่ะ ให้กับโรคภัยไข้เจ็บ ให้เขาเนี่ยมีความสุขเนาะค่ะ ให้โรคนี้อย่าได้พยาบาทอาฆาตเบียดเบียนเฮานะคะพี่น้อง โรคนั้นเขาได้รับความสุขแล้ว เขาก็จะบ่เบียดเบียนเฮาเนาะค่ะ เฮาแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเบียดเบียนเฮานะคะ เขาก็จะปลดปล่อยเฮานะคะพี่น้อง โรคนั้นก็จะค่อยๆทุเลา แล้วก็ค่อยๆหายไป หายไป หายไป แล้วก็ถ้าเฮาหมั่นทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ โรคนั้นก็จะหายขาดนะคะพี่น้องจ๋า ซึ่งนัทก็เคยทดลองมาแล้วเนาะค่ะ แต่ว่านัทบ่เว้าในคลิปนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิยาวเนาะค่ะพี่น้อง นัทจะเว้าในคลิปต่อไปเนาะค่ะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปมันก็บ่เสียหายเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เนาะค่ะ บุญถ้าเฮาสะสม ยิ่งสะสมเฮาก็ยิ่งได้ แล้วก็เป็นผลดีต่อโตเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ถ้าเฮาบุญที่เฮาเฮ็ด เฮามัวแต่มาใช้บุญเก่า มันก็จะเบิดไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ซึ่งบ่มีบุญใหม่มาสะสม เฮาต้องสะสมบุญไปเรื่อยๆ บุญเก่ากับบุญใหม่สะสมกันเนาะค่ะ มันก็ยิ่งมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา โชคลาภก็สิหลั่งไหลเข้ามาเนาะค่ะ บุญเก่ากับบุญใหม่สะสมยิ่งจะดีนะคะพี่น้อง เฮ็ดไปมันก็บ่เสียหายหม่องใด ยิ่งแต่ได้กับได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขึ้นอยู่กับโตเฮาค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดแค่นั้นค่ะพี่น้อง บุญที่เราทำมันก็ไม่หายไปไหนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มันก็จะอยู่กับเราไปจนวันตายเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ถึงเวลานั้นแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ทุกคนเนาะค่ะ ก็ไปที่เดียวกัน แล้วสิ่งที่เราเอาไปได้ก็คือบุญกับบาปเท่านั้นเนาะค่ะ ข้าวของเงินทองเฮาบ่สามารถเอาไปได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องหมั่นสะสมทำความดีเนาะค่ะ ถึงเวลานั้นแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอาไปได้แค่บุญกับบาปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายค่ะ สวัสดีค่ะ